นะอ่ะรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน โอเคมา ตอนนี้อีเพื่อนมาแล้วนะ แต่มันชื่อเบนยาอ่อนว่ะ อุ้ยเป็นคนแอบ <laughs> อ้อดีเหมือนกันเลยนะเป็นเหมือนกันเลยนะ เอ้ยเรามีหางแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เราจะเปิดไฟให้ดูนะ
เออ หา หาไม่เจอเฮ้ยห้องนี้ปะ เองห้องนี้ ห้องนี้เราเจอแล้ว ไม่บอก
ไว้
หาแล้วดิกด เอาห้องเอา อิงอยู่ห้องข้างๆเราเลยนะเราอยู่ห้องที่มันเป็นพื้นสีขาวมีไม้
พูดเอง
โอ้โหต้นไม้กับเนี้ยมันเป็นบอทนะมันเป็นบอทมันเลยแอบแบบ เออใช่ เออ ไม่ มันไม่รู้หรอกมันเป็นบอท มันเป็นบอท ถ้าเราเป็นคนนี่คือแบบมันจะดูต้นไม้กับอันนี้นี่คือแบบแอบอะไรของมันวะ อ่ะ สมองบอทมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เอ็งดู ที่ห้องเอ็งดูที่เก้าอี้นะ ดูที่เก้าอี้เราอะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไอ้นี่ออก เรามันออกกันออกมาแล้วเอ็งดูนะ ชมอีโมจิ นี่ไงดู อ้า หมู เอ็งดูที่เราที่ของเรา อ้าวเอาอีโมจิหายแป๊บนึงรอก่อน นี่ เหลือเวลา2 นาทีแล้วว่าเราคัดไปตอนหาตอนเวลาหมดดีกว่า โอ้ย โอ้โหจังหวะนี้ เริ่มหายแล้วนะเมื่อกี้ยังเยอะๆอยู่เลยตอนนี้เหลือ5อันนี้พูดในคลิป พูดในคลิปคือต้องพูดเสียงดังๆเย้ชนะ อ้าวแต่มันอ้าวโอ้โฆษณาบ้า อุ้ย กำลังชมอะไรอะอุตสาหกรรมโอ้โหอันนี้น่าจะแบบ โอ้ my god เองเราเป็นคนหา งั้นจำโซนนี้ละกัน น่าจะจำไม่ยากแล้วน่าจะต้องจำของ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนหาได้โอเค เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนบอทมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ต่อยไม่โดนนะต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนช่วยด้วย ต่อยไม่ได้ ทำไมนี้มันลอยได้วะ โอเคไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้เกาะทอง กลางๆได้ใช่ไหม เบ๊ะ คนดูงง เดี๋ยว ไม่ถอย เดี๋ยวค่อยบอกนะว่าสีอะไร อ่ะบอกเลยก็ได้ว่าสีอะไรอะ เองสีอะไรสีแดงโอ้ยสีแดง แดงดำ บาเรลหนึ่ง อ้าวหัวใจหมด เตยเอง เตยเองตายแล้วนะเองตายแล้วนะ เองบอกหน่อยดิว่ามันคืออะไร หาไม่เจอ เหลือหนึ่ง หานี่หรอ เอ้ยบ้าน ไอ้บ้านนี้เราชอบบ้านนี้ อันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้ พิมพ์หาเหมือนกันเราจะมาหาบอทกัน เองเราจะมาหาบอท โอเคมาเลย ไม่ค้นหาสองคนเองนะ ไหนอีเพื่อน อีบอทน่าจะแอบง่ายๆนะ อีบอทน่าจะแอบง่ายๆ บอทเฮ้ยห้องนี้ไม่มีเหรออ้าวจำไม่ได้แล้ว ของตกแต่งของตกแต่ง เองของตกแต่ง เอง ของเองหาของตกแต่ง เครื่องเล่นเกม ของตกแต่งเครื่องเล่นเกมกับเก้าอี้ ไอ้นี่จานลอยได้ ทำไมมันไม่ได้ เก้าอี้เหรอเก้าอี้อันนี้เก้าอี้เก้าอี้เหรอ เก้าอี้ นี่เหรอ เก้าอี้เก้าอี้อันไหนอ่ะ ไม่รู้ เก้าอี้อันไหน เย้ตาย ทีมคนหา ชนะเรียบร้อย เย้ โอเค